ทุกคนจะดกจังตาย ทุกคนจะดกจังตาย
เหม็นตดจังบลิน บลินแอบตดอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ
น้องประดินตด มาตด เดวันเสาร์ทุกคน
มี ความ
ถูก
ส่งจุ๊บให้ด้วยเลย อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทุกคนมาเที่ยวครับ
เอ้ามีความสุขไม่ใช่เหรอ วันนี้วันเสาร์ทุกคนมีความสุขนะครับดู
วันนี้วันจันทร์ทุกคนไปเที่ยว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
วันจันทร์ คนคนต้องไปทำงาน
ไม่ใช่ซะหน่อย วันนี้วันอะไรลูก
อาทิตย์
เสาร์
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เรามาเที่ยวกันครับ
ที่ไหนอะ
ที่ชลประทาน
เอามาทำไมอะ
มาพ่อไปดูหมอ
โอ้มอมอสีอะไรคะ
ดำ
โอ้จริงเหรอน้องชอบสีอะไรที่สุด
ดำ
เหรอแล้วสีขาวไม่ชอบเหรอ
สีขาวชอบ สีดำก็ชอบ สีน้ำตาลก็ชอบ
เอ้า ชอบหมดเลยเหรอ
ชอบหมดเลย
เอาบ๊ายบายส่งจุ๊บด้วยครับ
ไอ้บายโม
เออ
ครับโมวันนี้น้องไปดินจะไปดู โม
เอามา
สวัสดีครับโมโมวันนี้น้องจะไปดูโมที่ตลาดชอยดูแมคโครที่ตลาดชอย
แล้วก็ทำอะไรอีกคะ
ตัดจ้า
ตัดหญ้าไปไหนอะ
พี่พี่พี่
ตัดไปไหนอะ
ตัดไปให้แมคโครขุด
เอาแล้วให้อาหารกวางไหมอะ
ให้บุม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 
อ่ะพูดมา
แม่ขี้เดน้องไปดินดอก
จริงเหรอ